สวัสดีครับ อยู่กอล์ฟมิตซูซูเปอร์โปรโมชั่นอยู่นะครับ แล้ววันนี้นะครับอ่าเราเตรียมไปส่งรถคันนี้แล้วนะครับ สุดหล่อของเรา XpanderCross คันนี้เลยนะครับให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับฮะ ก็เดี๋ยว เตรียมไปส่งที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยครับ มายัง สวัสดีครับ อยู่กับมิตซูซูเปอร์โมชั่นนะครับ และวันนี้เรามาส่งรถ XpanderCross คันนี้กันแล้วนะครับ นี่แต่งเต็มมากๆเลยนะครับ นะครบหมดนี่เลยนะครับ นี่ไม่ว่าสเกิร์ตนะครับ มีฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะ จอหน้าจอหลังคา แถมยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้บอกเลย อันเนี้ยเป็นไอเดียของนี่เจ้าของรถคันนี้นะครับ ซึ่งก็คือนี่คุณศรีรักษ์คนนี้นี่เองนะครับอ่าวันนี้มาส่งรถกันแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
อ่าถูกใจไหมครับคันนี้
ถูกใจมากเลยค่ะ แล้วก็บริการของคุณก๊อฟก็ดีด้วยเช่นกันนะคะ
ถูกใจ โอ้ขอบคุณมาก
รถที่ได้มาถูกใจมากๆเลยค่ะ ได้อุปกรณ์การตกแต่งที่เราต้องการครบทุกอย่างเลยค่ะ
<laughs> ใช่นี่คุณศรีรักษ์บอกดีไซน์แล้วจัดมานี่โหก็คือได้จัดเต็มเนี่ยคือไอเดียสวยๆแบบนี้นะครับ บอกเลยลูกค้าอยากได้ไปไหนทักมาได้นะครับ นี่ให้ครบหมดนี่เลยนะครับ เดี๋ยวไงถ้าวันนี้ ฝากคุณรักช่วยเคลียร์ให้ผมนิดนึงเนาะถ้าออกรถมิตซูต้องออกที่ไหนดีครับ
ถ้าออกรถมิซูต้องกับคนนี้เลยค่ะคุณก๊อฟค่ะ
อ่า อ่าขอบคุณมากมากเลย
บริการดีมากๆค่ะ
<laughs> ได้เลยครับยังไง ก็เดี๋ยวเราก็ให้เดี๋ยวพาคุณซักดูรถนิดนึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับใครสนใจยังไงนะครับรถมิตซูติดต่อกันได้เลยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับไป <laughs> โอเคประมาณ